สวัสดีครับ สวัสดีครับ samer let's go นะครับ samer let's go วันนี้ก็จะมาเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่เคยมาสักครั้งเลย ที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ มันเป็นถนนคนเดินสายเล็กๆนะครับ เราไปดูกันเลยนี่เจ้าแรกนะครับ มันก็จะเป็นข้าวปุ๊กแหมข้าวปุ๊กอ่ามันอีคาปีอีซัวหมอ
ปีซูเม
เออ มันจะเป็นข้าวข้าว
ปีซูข้าวสปี
ข้าวเหนียวสีดำมันหวานไหม
บอกอย่ามาพาเนี่ยซูซูปี มันไม่ใส่ไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ได้ใส่น้ำตาลโอ้เป็น
ใส่เกลือเฉย
ใส่เกลือเฉยๆนะครับ มันก็จะออกเค็มๆนิดๆนะครับ หวานๆเค็มๆ ก็อันนี้คือเขาจะตำนะครับ ก็อร่อยนะ กินเล่นๆก็กินได้นะครับ
ๆกินแทนข้าวก็ได้
กินแทนข้าวก็ได้อ่าอ้าว นี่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 เห็นไหมเห็นไหมทุกคนทุกคน โอ้โห วันนี้เมื่อกี้ฝนตก ที่จริงถ้าฝนไม่ตกมันก็จะมีการแสดงด้วยนะครับ ชาวบ้านเขาบอกว่ามีการแสดงด้วย ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกนะ มีเขาร้องเพลง มีศิลปินมาร้องเพลงด้วยนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ อ่ะ ไปกันต่อเลยครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ รถเขาก็จะมาจอดกันบริเวณนี้นะครับ อ่า โอ้โห มีคนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาดูซิว่าเขาขายอะไรนะ ดู เออเนี่ยลูกค้าเราเนี่ยไง <laughs> ลูกค้าเรา นี่นี่นี่ทุกคนครับ ที่นี่คืออำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่เขาจะมีถนนถนนคนเดินนะครับ เจ้านี้ลูกค้าเยอะเลย ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวก็แวะมาที่นี่นะ ถนนคนเดินจะมีทุกวันศุกร์นะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ อ่า เราไปต่อกันเลยนะครับ นี่นี่นี่มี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 แต่แค่มากล้วยจะเละ <laughs> ไส้กรอกอีสานนี่
นี่เหรอ
อืมมีไส้กรอกอีสานนะครับ อันละสิบบาท เดี๋ยวเราจะมาอุดหนุนกันนะครับ เดี๋ยวเราเราจะให้มาสวัสดีครับสวัสดีครับเห็นไหมเห็นไหม เขารู้จักด้วยนะครับ อ่า <laughs> รู้จักใน TikTok โอเคครับ ก็โอ้มีหลายอย่างนะครับ นี่ขนมพื้นบ้านก็มีนะครับ เขาทำเองนะครับ นี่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 โกเอมอโกนะเจ๊ก็เบอาจจะเจ๊เขียวก็ เอออ่านะครับ มีหลายเจ้านะครับ เป็นถนนคนเดินสายเล็กๆนะครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะ เอ้า มีเห็ด มีเห็ด กือ กือให้กืนเหรอ
วาโค
กือวักโคนอ่ะ อืมอืมเห็ดจากธรรมชาตินะครับ นี่ไปเก็บจากธรรมชาตินะ ไม่ได้เพาะนะครับ อันนี้เป็น กือวักโคอ่ะแต่แต่เถื่อที่ดัว
ยี่สิบบาท
แต่เถื่อยี่สิบบาทกี่ที่อันไหนก็เออสิบบาทกี่ที่บาทอ่านี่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 ขนมขนมที่เขาทำนะครับ
กล้วย
ขนมกล้วย เออ ขนมกล้วย มะนาวก็มี ฟักฟักทองนี่เท่าไหร่
ลูกละสิบบาท
ลูกละสิบบาท โอ้โหถูกมากเลยนะครับ ทุกคน ทุกคนครับเนี่ยครับ ฟักทอง ฟักทองญี่ปุ่นเหรอเราอี เออ ฟักทองญี่ปุ่นนะครับ ถูกที่สุดนะครับ ลูกละสิบบาท อื้อหือ ใครมีโอกาสมาเที่ยวอำเภอกัลยานะครับ มาเลยครับ ถนนคนเดิน ถือ <laughs> ทุกวันศุกร์อะเนาะ เออ ทุกวันศุกร์นะครับ นี่นี่นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นชานะ
ชาค่ะชา
เออ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นชา
ชาก็มีชาทำเองค่ะ
ชาทำเองนะครับอือหือ
ค่ะ หอม
หอม
ค่ะ
ขายขายยังไงครับ
ช่วยซื้อหน่อยสิ
ขายยังไงกระปุกเท่าไหร่นี้
อันนี้กระปุกละร้อยอันนี้คือ
อ๋อ
แปดสิบ
อันนี้คือเวลาเราจะต้มก็ อ่า ต้องคั่วก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องแล้วค่ะ
ไม่ต้องแล้วเหรอ
หอมเลย
อ๋อ ไม่ต้องคั่วนะอันนี้
กินได้ทั้ง
อันนี้ไม่ต้องคั่วนะ ก็คือ ต้องเอาไปต้มหรือว่าชง ชงนะ ใส่แบบต้มน้ำก่อนแล้วก็
ต้มน้ำแล้วก็ใส่เลยค่ะใส่ได้
อ๋อ ต้มน้ำแล้วก็เอานี้ใส่ลงไป
ค่ะ
เออ นะครับ อันนี้ก็ที่บนดอยเขาจะทำกันแบบนี้นะ ก็น้ำชานะครับ อร่อย อร่อยมาก ชาวกะเหรี่ยงนะครับ เวลาเจอกันเขาก็จะทักทายกันด้วยน้ำชานี่แหละครับ ต้อนรับแขกด้วยน้ำชานะครับ ทุกวันศุกร์นะทุกคน ทุกวันศุกร์นะครับ มาเที่ยวได้เลย มันจะอยู่บริเวณหมู่บ้านนั่นแหละ หมู่บ้านนั่นแหละ
น้องจินหนุ่ย
หนองเจ็ดหน่วยนะครับ มันจะอยู่บริเวณหมู่บ้านหนองเจ็ดหน่วย นี่บรรยากาศจะประมาณนี้นะครับ จะมีถึงประมาณสักทุ่มสองทุ่มนะครับ ประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มหนึ่งอ่า เราไปต่อนะครับ ไปต่อ ไปดูว่ามีที่ไหนอะไรยังไงอีกบ้าง สวัสดีครับ อ่า นี่ครับทุกคนก็จะมีผักด้วยนะครับ มีผักแล้วก็ ผักธรรมชาตินะครับ นี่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 อีกขั้นแต่แหละ มุสาตัวอ๋อ อันนี้อันนี้น้ำน้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกกระเทียมอ่ะ อ๋อ เออ แล้วแล้วอันนี้มีอะไรเนี่ย โอ้ อันนี้ปลาไหลนะครับ ปลาไหลทุกคน ตีตู อืม ปลาไหลนะครับ อันนี้ปลาไหลทุกคน นี่นี่นี่ยังดิ้นดิ้นอยู่เลยนะครับ โอ้โห นี่นี่มีของกินหลากหลายนะครับ โอ้โห <laughs> มีหลากหลายรูปแบบ โอ้โห ทุกคนครับ ทุกวันศุกร์นะครับ มา ถ้าถ้ามากัลยานะครับ อย่าลืมมาเที่ยว ถือว่าเป็นถนนคนเดินสายเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับ
อาทิตย์หน้านี้เยอะนะ
อ๋อ ที่น่าเยอะเหรอ
เพราะว่าวันนี้ฝนตก อาทิตย์หน้านี้แน่นอน
อาทิตย์หน้าถ้าฝนตกอะ
ไม่ตกแล้วค่ะ
<laughs> ไม่ตกแล้ว <laughs> อาทิตย์หน้าฝนไม่ตก
แม่บาเล่ ปะปะปีนนอนดีเดียวไปได้เรื่องเขาได้
เออ อ่ะอันนี้ อันนี้ผลไม้ที่เขาปลูกกันธรรมชาตินะครับ
สลี่สลี่ สลี่บ้านเรา
อืมสาลี่นะครับ สาลี่ สาลี่ดอย มันก็จะ มันจะคล้ายๆแอปเปิลนั่นแหละ เออ คล้ายๆแอปเปิลนะครับ เอ่ออีกขั้นแต่ละ
แกแค่หอย
อ๋อแกงแคหอยเนี่ยมันมีแกงอะไรหลากหลายอย่างนะครับ
อันนี้พ่อพ่อลูกคิดอ่ะ
พ่อพ่อลูกคิดว่าอันนี้ข้าวเบอะนะครับ ข้าวเบอะยอดฟัก
เนี่ย
กับหมูอ่าข้าวเบอะ ขนม เหมือนขนมขนมของคนเมืองก็มีนะครับ เอออันนี้นี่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  อันนี้บักเกอ <laughs> บักเกอก็คือผักกาดตากแห้งนะครับอันนี้
สาหร่ายดอยเขาเรียกสาหร่าย
อ๋อเขาเรียกว่าสาหร่ายดอยเหรอ
ชื่อใหม่ชื่อใหม่
อ๋อตั้งชื่อใหม่นะครับสาหร่ายดอยก็เอาไป เอาไปแกงก็ได้เออ เอาไปทำข้าวเบอร์ก็ได้หรือว่าเอาไปผัดก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำกินเราอาจจะแช่ก่อนก็ได้นะครับแช่น้ำ นะครับแช่น้ำก่อนอืม อันนี้อันนี้ยอดฟักทองนะครับนี่ โอ้ถือว่าเป็นผักออร์แกนิกนะครับ ปลอดสารเคมีอ่าเดียมีอะไรจะพูดไหมเชิญชวนทุกคนมามาเที่ยวหน่อยสิ ไม่เอาเหรอไม่เอาโอเคสวัสดีค่ะอย่างเดียวก็ได้สวัสดีค่ะไม่เอาเลย คนเยอะไม่เอาเลย อ่าเราไปมาดูต่อ เรามาดูต่ออ๋ออันนี้จะเป็นโซนลูกชิ้นแล้วก็กุ้งอ่ามีกุ้งทอด กุ้งทอดนะครับอันนี้อิสคาแล้วก็ดิซอลโซดาเริ่มเบบูจาม
มีกุ้งสด
อืมอ๋อกุ้งสดๆนะ อ่ะพูดดิ้งก่อน อ่ะพูดดิ้งก่อน
ๆ
อ่ะพูดดิ้งก่อนโอเค
อ่ะพูดดิ
เอออันนี้อันนี้เขาบอกว่ากุ้งสดๆนะครับเนี่ยเมื่อกี้ยังดิ้นอยู่แต่ตอนนี้ก็ทอดเรียบร้อยนะครับ <laughs> ทอดเรียบร้อย นี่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 อีกคันนั้นนะครับบุไร แต่เสียชีก็คือจิ้นส้มที่ชาวบ้านเขาทำเองห่อละกี่บาท
ยี่สิบ
ยี่สิบนะครับเออแต่เสียชีนี่กินกับเหล้าก็เบียร์อร่อย กับแก้ม อ๋อไอ้ค่ะคือรู้จักเขาแล้วเบียวหมอ
เห็นนางฟ้าจะสู้เลย
เออ เออเออหนึ่งก็จะชูได้ไหมหมออันนี้คือชาวบ้านเขาเพาะเองนะครับก็ ลำไยลำไยก็มีลำไยคำว่าหน่อยให้ชอบหรือเปล่านะ
ใหญ่ๆเลยก็จะกู
ก็จะกู <laughs> ลำไย เออลำไยถุงละยี่สิบบาทอืมถุงละยี่สิบบาทนะครับ
ร้านเฟรนไฟ
เฟรนไฟเฟรนไฟเอออันนี้เฟรนไฟก็มีบนดอยโอ้โหมี มีมีทุกอย่างนะครับดูเฟรนไฟเขาจะใส่กลวย อ่าใน
กลวยธรรมชาติ
กลวยธรรมชาติทำจากใบฟักเอ้ยใบกล้วยเออใบกล้วยใช่ อ่าโอ้โหทุกคนครับทุกวันศุกร์นะครับถ้าใครมาอำเภอกัลยาณิวัฒนาต้องแวะที่นี่นะครับทุกวันศุกร์ จะมีตั้งแต่ประมาณสักบ่ายๆสามโมงสี่โมงนะประมาณนั้นแหละ สี่โมงนะเออวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เขามา ตั้งร้านกันน้อยอยู่นะครับบางวันก็จะเยอะกว่านี้ เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกนะครับอ้าวแต่ว่ายังมีอีกนะเราไปต่อดีกว่า เราไปต่อดีกว่าไปต่อดีกว่า เราไปต่อดีกว่า เราจะถ่ายคลิปแบบยาวๆเลยนะครับ อีกขั้นหมอนนะ ลูกชิ้นนี่มันต่างกันเหลือเขาได้หมด
ลูกชิ้นทองสุกจ้า
เราใช้แต่แต่หลังอันนี้จะหาเดืออันเรื่อง
เอาไหม
อ๋อ มาโฆษณา <laughs> โฆษณาอำเภอกัลยาณิวัฒนา ทุกวันศุกร์นะครับ มันก็จะมีถนนคนเดิน สายเล็กๆตรงนี้นะครับ ดูบรรยากาศ วันนี้มีแม่ค้ามาขายของน้อยไปนิดนึงนะครับ อ่า นี่ก็จะมีลูกชิ้นทอดนะครับ เออ อันนี้อันนี้จะเป็นยำ ใช่ไหม
ยำรวมค่ะ
ยำรวมนะครับยำรวมเนี่ย
ยี่สิบบาทเอง
โอ้โหบนดอยเขาก็เวลาจ่ายเงินก็สแกนได้นะครับเดี๋ยวนี้
แกนได้ค่ะ
นี่เห็นไหม
เมื่อกี้มีลาบด้วยนะ แต่ว่าหมดละ
อ๋อมีลาบมีลาบด้วยครับครับ อ่าสแกนได้ก็ถ้าใครไม่ได้พกเงินสดมาก็สแกนได้นะครับ นี่มีน้ำจิ้มอะไรเรียบร้อย เห็ดเห็ด เห็ดอีกแล้วนะครับเห็ดกลืนทาระเล่ค่ะ
คือช่วย
คือแช่อ๋อ เห็ดปู <laughs> เขาเรียกว่าเห็ดปู เห็ดปูนะครับคือแช่และเห็ดปูอ่ะ
เออ
อืม
ก็เลยเฮดฟานเนี่ยแต่เว้ย
อ๋อเห็ดฟานเนาะที่จริงเขาเรียกว่าเห็ดฟานเขาบอกว่าแต่ว่าภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเห็ดปูเออ เออคือแช่คือแช่เห็ดปู เออมีมีอันนี้อีกคันนึงก็จะสูดแบบเจมอ
อีกเป็นสูดแบบละ
สูดแบบหมออ๋อ
รอซาพี่
อ่า อันนี้โซน แก้วมังกรนะครับ
แก้วมังกร
อ่ะปูและสีนั่นแหละเฮ้ย
สีแดงค่ะ
อ่าข้างในจะเป็นสีแดงนะครับ
สีม่วง
สีสีม่วงใช่ อร่อยมากเคยกินมาละ
ใช่หวานมากเลย
โอ้โหอันนี้อันนี้โซนอ่า
อันนี้ปลาดุกสดๆใหม่ๆเอี่ยมๆ
ปลาดุกนะครับปลาดุกขนาดกำลังดี
จากบ่อ
ขนาดไซส์กำลังดีนะครับถ้าใหญ่เกินไปก็จะไม่ค่อยอร่อยเล็กเกินไปก็จะ
ไม่อร่อย
กินไม่ค่อยได้เอออันนี้ขนาดไซส์พอดีกิโลละเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดสิบห้าค่ะ
อืมกิโลละเจ็ดสิบห้าถูกกว่าในเมืองอีกนะครับ โอ้ในเมืองนี่น่าจะโลละเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบนั่นแหละ
อันนี้อร่อยเพราะว่าบรรยากาศมันดีไงมันอยู่ที่อากาศดีมันก็เลยอร่อยกว่าในเมือง
อ๋อมันจะอร่อยกว่าในเมือง
ใช่เพราะว่าน้ำก็สะอาดเป็นน้ำต้นน้ำเนาะ
นี่ นี่นี่เห็นไหมมันอยู่มันอยู่บนดอยไหม
มันอยู่ในใช่มันอยู่บนดอยน้ำก็สะอาดน้ำเย็นแล้วก็อากาศเย็นแล้วค่ะแล้วก็บรรยากาศดีอะค่ะมันก็เลยอร่อย
<laughs> เออ บรรยากาศดีมันก็เลยอร่อยนะครับมันก็เหมือนสาวๆบนดอยนะครับ
ค่ะ ใช่
เออ มันก็เหมือนประมาณนั้นแหละนะครับ หนุ่มๆสาวๆบนดอยก็อร่อยทั้งนั้นนะครับ อ้าว นี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับทุกคนครับ ก็ถ้าหากมีโอกาสนะถ้าได้มาที่อำเภอกัลยาณิวัฒนานะอย่าลืมแวะมานะครับที่นี่มันจะ หนองเจ็ดหน่วยนะครับหมู่บ้านหนองเจ็ดหน่วยนะครับทุกคนครับถ้าหาไม่เจอก็ถามชาวบ้านได้เลยนะครับทุกวันศุกร์นะ มันจะมีเฉพาะแค่ทุกวันศุกร์นะครับ ถ้าหาไม่เจอก็ถามถามชาวบ้านนะครับถามได้เลยว่าถนนคนเดินของอำเภอกัลยาณิวัฒนามีที่ไหนนะครับ ที่หนองเจ็ดหน่วยนะครับเอาละครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ